เห็ดปวกภาคใต้แล้วนี่ สมกับที่รอคอยเพิ่มอีกแล้วพ่อพี่น้อง เจอเพิ่มอีหลี
แม่น
สงสัยสายเดียวๆกันเนาะ
ครับ
ลุยเลย พ่อพี่น้องจ๋าย่างมาอีกหน่อยนึงบัดนี้มาเจอเพิ่มอีกแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เราเจอทีเดียว3หมู่เลยเนาะ
แม่น
อุ้ยพ่อพี่น้องหมู่นี้อู้หูอู้หู เจอทีเดียว3หมู่พาดพ่อแม่พี่น้อง เบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้นพี่ข้างบนพี่
พู้นน่ะ
โอ้ย
อยู่ใต้โคนเลยเนาะ
คุณน้ำพลปวก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าแม่พี่น้องจ๋ายังอยู่กันที่คลิปเห็ดปวกคือเก่าคลิปกับสีได้ทยอยลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
คือเก่าจ้าพี่น้องอยู่ในกองก้านอีกคือเก่ารับบทงานนักคือเก่า
<laughs>
<laughs> เอาเป็นอย่างจวดคือเก่าพ่อพี่น้อง มาลุยต่อพี่ฟิล์ม
ครับ
ช่วงนี้ก็จะได้เบิ่งคลิปเก็บเห็ดกันยาวๆเนาะ มาเบิ่งก่อนเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยอีกก่อน เอาเปิดออกเดี๋ยวเราค่อยเปิดเข่าเด้อพี่น้องจ๋า เปิดออกแล้วค่อยเปิดเข่าคุณนะ
แม่นเอารื้อออกครับพี่ต้อง
เขาเลือกออกเลยเดี๋ยวเขาค่อยเก็บเขาคือเก่า
แม่น
บ่เป็นหยัง เป็นส่วนของเราเอง มา โอ้ยเต็มกองก้านอีกคือเก่า คลิปนี้ก็ได้ จวดอีกคือเก่าคุณพี่น้อง พาจวดอีกคือเก่าอยู่บน ว้าวพี่ฟิล์ม เห็ดปวกเห็ดปวกพี่ทางพี่ ยาวลงมาพี่เด้ ก็ได้เบิดเด้
ป๊อด
แม่นเบิด นี่พ่อพี่น้องเพื่อสิอยู่ใต้อันนี้มาเดี๋ยวน้องอิ๋วก็ไปฟิล์มช่วยกันเปิดก่อนจ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าสิหน่วยหลายสำใดเนาะหมู่นี้
ครับ
ตรวจอีกแล้ว เดี๋ยวร้อนของหมดถึง ระวังเด้อเห็นว่าดอกเดียวค่ะ ขาวแม่นไปเลย สุดยอด เปิดเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ตอนรับเข้าสู่ช่วงทุ่งดอกเฮ็ดอีกคือเก่านะ อุ้ยทั้งจุ่มทั้งบานเนาะหมูนี่กะ ดอกงามๆคือกันจ้า แม่นเบิดเลยดอกเฮ็ด บานเนาะ
แม่น
มันอยู่ใต้กองก้านก็สิบ่ค่อยสวยปานใดเด้อจ้ะ แกงเป็นตะหวาน นี่จ้ะ อันนี้ดอกบานเฮาก็สิเอาเลยเนาะ
ครับ
เหมือนเดิม ดอกบานเฮาบ่เอาฮากเพิ่นดอกจ้ะ
เสียบเอาเลยเนาะ
ทุ่งดอกเห็ดเฮา เดี๋ยวน้องอิ๋วหาหม่องโจ๊ะๆก่อน ดอกบานๆ ถอดถุงมือแล้วด้วยจ้ะ ถนัด
ถนัดมือเปล่ากว่าเนาะ
โอ้ ทองแดงนี่แหละจ้ะ แต่ก็ ยังเอาได้อยู่ เห็นแล้วก็เสียดาย
แม่น
เห็นแบบนี้ก็เสียดายอยู่เด้อ เดี๋ยวค่อยเอาไปเลือกเอาอยู่เฮือน โอ้นี่ ดอกเพิ่นบ่ค่อยงามเลย
มันถึกทับเด้เนาะ
ถึกทับ ขึ้นฮอนเมติกคลิปใดก็ได้ งามๆ น้องอิ๋วบ่ได้ขายเด้อจ้าพี่น้อง หักซ้ำ เราทางนี้ก่อน ค่อยไปเอาทางจวดๆขึ้น เดี๋ยวเขาสิลืม ขายาวๆเนาะ
แม่น
หมดแล้วจ้ะทางนี้ เต็มไปด้วยทุ่งดอกเห็ด สิเอาจังใดล่ะพี่ฟิล์มอยู่จังใดแล้วนี่ อยากยกตัวนี้ก็ ติดตัวนี้
แม่นมันขึ้นทะลุขึ้นมาเลยเนาะ โอ้ยขา
ดึงเอาเลยซะ
ได้บ่ บางดอกก็ไปขึ้น มีไต่งะอันนี้เนาะ
อยู่ผมบ่ค่อยอยากได้ฮากเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าดอกบานฮากไปแซ่บเฮาก็สิ นี่เอาแบบนี้ ดอกบ่งาม ดอกบิดเบี้ยว เพิ่นถึกอันกองก้านเฮาทับได้ซะเนาะ
แม่น
เห็ดปวกภาคใต้อะไรนี่ สมกับที่รอคอย สะใจ มีอะไรอันนี้
ทับเนาะ
โอ้ย
โอ้ย ออกยากอยู่น้องอยู่
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาไปใกล้ๆก่อนแล้วกัน <laughs> ลัดไปเลยได้เดี๋ยวนี้คนเก็บเห็ดก็ได้
แม่น <laughs>
ดอกบ่ค่อยงามแต่ไก แต่ว่าเพิ่นยังอันนี้ยังบ่ทันได้แก่ กินแซ่บคือเก่า นี่จ้ะ โอ้ยยังเต็มเลย เมื่อกี้นี่ก็เห็นดอกน้อย
เนี่ย มีฮอดดอกน้อยบ่
แม่
ต้องเอาขึ้นก็มีเนาะ
หัก ปวด ดอกบานหันเอาง่าย เอาบอกเอา อู้
อืม
ดอกเห็ด บ่ค่อยงาม เยอะมาก
เก็บมวนๆไว้น้อง
นอนบ่หลับอีกเลยน้องอิ๋วพี่พิม
<laughs>
หอดยามเฮ็ดยามใดนอนบ่หลับตลอดเพราะว่าหลับตาไปก็สิมีแต่ดอกเฮ็ดคึดแต่น้ำเฮ็ดจ้ะ ฤดูการผีเฮ็ดเข้าสิงกลับมาสิงสู่อีกละ
มันนี่ละอิหยังขาวๆกะสิว่าแม่นหยังเฮ็ดบ่นั่นเนาะ
นอนก็บ่ค่อยอยากรับคึดแต่น้ำเฮ็ดเด้
<laughs>
ฤดูการผีเฮ็ดเข้าสิง
เขาน่ะออกยากเด้เนาะ
หมดฤดูไปแล้วจังออก
<laughs> เต็มตะกร้าอีกแล้ว
จังหวัดคัก ขายาวๆ เต็มตะกร้าอีกแล้ว สุดยอดอีหลีใช่ไหมพี่น้องจ๋า
แม่น
หมูนี่กะจวดบ่แพ้กัน เดี๋ยวน้องอิ๋วสิย่างเลาะเบิ่งแถวๆนี้จักหน่อยก่อนเผื่อเพิ่นอันนั้นมีหมู่พี่ฟิล์ม
แม่น
เจอเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง เจอเพิ่มอีหลี
แม่น
คือเก่านำกองก้านคือเก่า
เนาะเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่ง นำกองก้านอีกคือเก่าต้องเปิดต้องรื้ออีกจักหน่อยนะ
แม่น
ทางที่พี่น้อง เพิ่นลามมาสิอู้หมู่นึงพี่ฟิล์มฟังนี่ แต่ว่าเดี๋ยว
หามาไต่ต้นนี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่าหมู่เดียวกันกับอันนั้นเลยนี่
เพิ่นไหลมานี่เลยเนาะ
เพิ่น ไหลมา
เนาะ
ดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่งามๆเลย นี่ งัดอันนี้ก่อนเนาะ
ครับ
งัดอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปเปิดอันนั้น งัดกันจวดๆเลยแหละมือนี้ ยาวไปยาวไป คลิปก็จะได้ทยอยลงเรื่อยๆด้วยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ ตะกร้าก่อน
อืม
เอาตัวนี้ก่อนนะ
ครับ
มันจะงัดง่าย จวดพ่อแม่พี่น้อง อ้าวหัวคือรุดนี่ดอก
ขึ้นงามๆเลยเนาะ งามเลย ขาอวบ
ขาอวบอุลุ
แม่น
หมดแล้ว แม่นหมดเลยเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ เปิดเอาพอเอาได้ เอาไปเปิดฝั่งนู้นก็ได้ มีเปิดฝั่งนี้ จวด
ได้แค่นี้เลยซะ
เนี่ยเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หมู่นี้บ่ค่อยหลายปานใดแต่ดอกใหญ่มาก
แม่น
สงสัยสายเดียวๆกันเนาะ
ครับ
ลุยเลย แห้งอีกก็เจออีกเนี่ยค่ะพี่น้อง ออกหลาย เก็บกันยาวๆ ดอก สวยอีกต่างหาก มือนี้สิยังสวย ถ้าเราเจอแบบมืออื่นนี่อาจจะมีตัวเน่าอาจจะเสียใจ
แม่น
เก็บนำบ่ทัน ดิน
ขี้ดินเหนียวเนาะ
นี่จ้ะ ขี้ดินเหนียว
แม่น
ผัก เป็นหยัง <laughs> เพิ่นเป็นเสื้อไป อึ๊บ หลุดมาใส่นั่น ดินดูด เกาะเห็ดไว้
แม่น
พาด
อยู่ข้างใต้ก็มี
เอาเท่าที่เอาได้เด้อให้พี่น้อง
ยังมีอีกเด้ข้างล่าง มีอีกอยู่
เอาเลย
เบิดแล้วบ่
ไม่ละจ้ะ ไปพุ่นเลย เป็นดิน
ดินกับสิ่งเหนียวๆได้ครับ
เอาได้ก่อนดีนี่ก่อนเนาะ
ครับ
เอาที่เอาได้ก่อน อาจจะเอาได้ขาบยาวมากเพราะ ดอกอยากบานละ
แมน
บวกกับขึ้นนำ แบบนี้ก็สิเอายากในจักหน่อย อุ้ยพี่ เบิ่งดู
โอ้
<laughs>
ขึ้นยังสี่เนาะ
ลี่ ว้าย ยิงคือใส่เดือนตัวใหญ่มากสมบูรณ์
ขี้ไก่เดือน ปุ่น
เต็มตะกร้าอันเนี้ย
อยู่ข้างตีนของอยู่ป้าดอกบักน้ำ
ดอกจุ่มๆก็ยังมีเมื่ออื่นมาเบิ่งอีกก็คือยังเจออีกอยู่จ้ะ
แมน แมนอยู่
มือใหม่
ยังมีตัวขึ้นนี่นะ
พี่ปุ๊ปิ๊ปิ๊
ตัวนี้เลยหัวเพิ่นคือ มันมีหัวเนาะ ดอกน้อยๆก็มี
พี่ อุ้ย เราเห็นดอกนี้ ตอนนี้ตะกร้าเราก็ได้ทำการ ล้นเป็นที่เรียบร้อย
โดนมันที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเราค่อยอันนั้นใส่ตะกร้าผ้าเราเอาตะกร้าผ้ามาพร้อม คือเก่าจ้ะพี่น้อง เอาตะกร้าผ้ามาพร้อม บัดยามเต็มแบบนี้เราก็สิเปลี่ยน ใส่ตะกร้าผ้าแล้วเราก็ในย่างเลาะเรื่อยๆ
แมน
ตะกร้าเรา ล้นแล้วล้นอีก ขา
คือนอนอยู่เนาะ โอ้ขายาว
เบิดบัดนี้ นี่จ้ะล้นตะกร้า ล้นตะกร้าอีกแล้วนี่ ไปบัดนี้พี่ฟิล์มมานี่
ครับ
พาพี่น้องมา เอาตะกร้าผ้ามาใส่คือเก่า จะได้ย่างไปเลาะได้ย่างเลาะต่อจ้ะ ล้นตะกร้าอีกคือเก่า คลิปนี้ก็จวดอีกคือเก่า แต่ละดอกเนาะสะออน
แมน
จริงๆดอกเดียวพอแกง สะออน ขาเฮ็ดก็คือสังเขนน้องอิ๋วเลย
ขาเพิ่นใหญ่ไง
ดอกบานดอกจูม ครบเบิดครบไส้เลย
อีกดอกหนึ่งเด้อน้องอิ๋วล้นตะกร้าไป
เกิดบนความกันค่ะอ๋อ ใส่ตะอัน จับใส่ตะกร้าใหญ่ไว้ ตะกร้าน้อยเราจะได้พาเลาะต่อ
แม่น ล้นตะกร้าน้อยเฮาจักเทื่อแล้วนี่น้องอิ๋วนี่
หลายเทื่อ
<laughs>
ช่วงนี้ก็สิล้นตะกร้าน้อยแล้วต้นตะกร้าน้อยอีก
แม่น
คลิปกับมือนึงเอาลงบ่มืดกับบ่ว่ากันเนาะพ่อพี่น้องจ๋าทยอยลงจ้ะ เบิ่งให้ทันก็พอ
<laughs> อ๋อยุ่มขึ้นยุ่มขึ้นนะหลายเนาะ
บ่มุ่นพ่อพี่น้องบ่เป็นหยัง เหนียวดีปะคะ
แม่น
เต็มตะกร้าผ้าบัดนี้ครึ่งตะกร้าผ้า ย่างเลาะต่อ พ่อพี่น้องจ๋าย่างมาอีกหน่อยนึงบัดนี้มาเจอเพิ่มอีกแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เราเจอทีเดียว3หมู่เลยเนาะ
แม่น
โอ้ยพ่อพี่น้อง มดท่อนั่นมาเดี๋ยวเปิดก่อน
เดี๋ยวเบิ่ง ขาอวบๆเลย
โอ้แต่ว่าหมู่นี่หันอุลุอุลุอยู่มึงนี่จ้ะ
แม่นครับ
หมู่นี้อุลุอุลุอยู่เจอทีเดียว3หมู่ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง
คุณเนาะ
มดท่อนั่นมดท่อนั่นพี่ข้างบนพี่
คุณเนาะ
โอ้ย
อยู่ใต้โคนเลยเนาะ
อยู่น้ำโพนปวก อยู่กระโตโพนปวกมัน
เอาสิก็มีโอ้ยดอกนี่ไหม
โอ้ ย <laughs> ดอกเนี้ยขึ้นฮอนเมติกนะจ๊ะคือเลย <laughs> บลูเบอร์รี่แล้วให้พี่น้องตามมานะแม่
<laughs>
ตามแม่กับพ่อน้องอิ๋วมาด่วนๆนะ โอ้ยบึงน้องอิ๋วนี่นะ ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องจ๋า ขออนุญาตเด้อพูนะ มาลุยเลย เต็มโพน
โอเคลุยเลยเนาะ
ถุงมือมีแต่ขี้ตมแล้วพี่น้องเดี๋ยว ลุยมือเปล่าเลยบัดนี้
ครับ
อุ้ย
นี่เบิ่ง
ขาเพื่อนยาวเท่านี้เด้อหมูนี่พ่อพี่น้องนี่จ้ะเอ็ดอ้วนปุลุอยู่แบบนี้ค่ะหวานแห้ง
แม่น
งัดกันยาวๆคลิปนี้ เจอทีเดียว3หมู่
จวดๆเลยครับ กดไลค์กดแชร์
เป็นว่าวเนาะสมือนี้
<laughs> ติดทางเอวมัน เมืองดอกนี่นะ
โอ้ย ป๊า
เนาะ
ดแฟนพี่น้อง
ขา
อ้วนขนาดเลย สมบูรณ์ ได้สุดโคนเลย
แมน
เอาง่ายถ้าเป็นขึ้นน้ำโคนปวกแบบนี้
ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวเนาะ
ยังมาเบิ่งอีกได้อีกยังจะขึ้นอีก
ถมๆเบิ่ง ดอกน้อยๆก็มีเนาะ
น้อยๆเนี่ยอย่างมันจะขึ้นอีกเรื่อยๆหมูนี่ ต้องมาเบิ่งต้องจำไว้ จ้ะ ให้เกิดบ่พอกันเนาะ
แมน
สองหมู่เมื่อกี้นี่แต่ว่าบ้านเนี่ยก็มี มันมาหมู่นี่แล้วไปสังหาก็ขึ้นจ้ะ
แมนครับ
เอ้า นี่ไปขึ้นต้นปาล์มละหมู่นี่ ปืด ปืดปืดปัดปัด
นะ
เหมือนหาเพื่อนบ่ค่อยดึก
ถอดเอาเลยเนาะ ปึ๊บ ปาด
โอ้หักดอกนึงเสียดาย จ้ะ แล้วได้อยู่บ่นี่ คือเป็นเปื่อยๆเนาะมอง
เนาะ
เอาได้อยู่แต่ดอกเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
แต่ดอกนี้ดี
โอ้ดอกเพิ่นฮอนเมติกยังวะ
<laughs>
นะ
ปาด
อ้วนอุลุเลย อุปุอิปิ เห็น ขาอ้วนๆแต่ไกลเลยน้องอิ๋วแล่นมาเลย
<laughs>
บ่ไกลกันกับหมู่เมื่อกี้นี่ สามหมู่นี่บ่ไกลกันเลย
แม่น
แล้วก็สายเดียวกันบ่จัก นี่จ้ะ เบิดระบบัดนี้
ปาด
จ้ะ ถึงซอยกัน ดอกเพิ่นหัวดำๆแนมยาก เกี้ยง
โอ้ตะกะ
อุ้ยพี่
เอาอยู่ข้างล่าง
สิมาเกี้ยงอีหยัง <laughs> เกี้ยงเพิ่นวะ
โอ้บ่เห็นครับ
<laughs> ดีแต่อันตะกล้องเขาบ่เหยียบเลยพี่น้อง
นี่
สามดอกโอ้ยพี่เต้นหมด
ดอกน้อยก็มี
พี่
ปาดบ่แม่นลามลงข้างล่างบ่น้องอิ๋ว
อ้าย บ่มี แม่นเนาะ ดีแต่ตากล้องบ่เหยียบนะจ้ะ
แม่นครับ
ดีแต่เลย
ดอกงามๆเลยเนาะดอกน้อยครับพ่อก็ขึ้นก็มีเนาะ
นี่แหละแกงแซ่บแซ่บแบบนี้ นี่หัวจี๊ดเดียว
แม่น
เก็บม่วนเลยพ่อพี่น้อง นี่แม่นนี่นี่นี่
มันก็พ่นดินบ่
มีแต่ดอกอ้วนๆ
แม่น นะ
นะ ธรรมดา นะ
ปาด
สุดโคนอันนี้ นี่ มาเบิ่งหมูนี่ อันนี้ของเพิ่นหมูเดียวด้วยจ้ะ
แม่น
ดอกน้อยๆแต่พอดีแกงแบบนี้แกงแซ่บสุดแล้วก็ราคาสูงสุด ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ว่าน้องอิ๋วไม่ได้ขาย <laughs> หมดเลยยัง
เบิดแล้วบ่
ของจริงยัง
เบิ่งดีๆเด้อน้องอยู่เด้อ
เกี้ยงของจริงยัง
<laughs>
เมื่อกี้นี่ว่าเกี้ยงแล้วบ่เกี้ยง
แม่นมันอยู่ข้างล่างเด้เนาะ ใครแน่แต่บ่เหยียบ
แม่นจ้ะ ใครเนี่ยแต่บ่เหยียบอีหลี หมดแท้แน่นอน
แม่น
สุดยอดอีหลีคลิปนี้ก็พาพี่น้องเก็บ3หมู่เนาะ
แม่น
เนี่ยเอาใส่ไว้ในตะกร้าผ้าเรียบร้อยอีกอันนึงอันนี้ก็นี่จ้ะเจอเพิ่มอีกหมู่นึงหน่อยบ่หลาย
<laughs> หมู่งามๆเนาะ
งามๆนี่มันลามมานี่บอก
นี่บ่
นี่เพิ่นมักอยู่แบบนี้เด้ สอน
สิแนมๆยากอยู่เดะเนาะ
บ่มี <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องของจริงละเดี๋ยวสิไปย่างเลาะต่อเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สามหมู่ค่ะขนาดนี้จ้ะ ผลงาน จวด